ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรขอให้มั่นใจว่าคุณไม่ noob ถึงวันมันจะหนักมีอุปสรรคขวางหน้า แต่อย่าเพิ่งเหนื่อยล้าจุดพลังโดยไฟแห่งงู
เสื้อยืด I'm Noob และเสื้อ Mononoke level up ซื้อคู่กันลดทันที 5%ที่ร้านเว็บออนที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะครับ Admin Abuse โอ้มาพอดีเลย เริ่มต้นกันเลยครับผม นี่คือ Admin Abuse นะฮะ ในกลางสัปดาห์ของ map ขโมยปลา เราเตรียมตัวรับปลา ปลาหายากอะไรจะมาบ้าง ผมเอาบางส่วนไปฝากที่ Account สำรองแล้วนะฮะ บ้านก็พอว่างนิดนึง ดีฟมาตัวแรก บ้านอยู่ไกลมาก4 mutate ครับ4 mutate มา แต่ว่าไม่ได้เพิ่มโชคให้ใช่ไหม เราควรจะเพิ่มดีไหม คูณ2แล้วก็เอาคูณ4มาคูณ4โอ้นี่อะไรเนี่ย อีเวนต์อะไรนะออร่าดัตเดี๋ยวสิอย่าวิ่งอย่าลื่น โอ้จะทำให้ลื่นทำไมเนี่ย เหมือนกิ้งก่าฮะ กิ้งก่ามีปีก กิ้งก่ามีปีก นี่คืออีเวนท์ที่ยังไม่มี โอ้อีกแล้วเหรอ warp เนี่ยเขาคูณ4โชคให้แล้วนะฮะ ตัวที่ได้เมื่อกี้ ผมมี1 2 3 4 5ไม่ใช่ครับ ตัวเมื่อกี้มีแล้ว โอ้เดี๋ยวอ๋อตัวเดิม แกลซิเวอร์มีหรือยังตัวนี้ น่าจะ โอ้ยจะ warp ทำไมโอ้อ่ะไปดูก่อน อันนี้คือ World Eater ตัวเดิมปกติ ปลาน้ำแข็ง น่าจะมีแล้ว น่าจะมีแล้ว ปลาอะไรมาอีก มีปลาอะไรมาอีก ตัวนี้คือ Blaze Blaze มีหรือยัง มาสิ Blaze แล้วก็ตัวอื่น ตัวไหนอีก ตัวนี้ Blaze เหมือนกัน Blaze ตัวปกติ ไป ได้ Nuclear บ้างหรือยัง ไหนล่ะ Nuclear ไม่เห็นมาสักตัวเลย Nuclear เมื่อวาน 400% นะฮะ ที่จะขโมยจากบ้านเพื่อน เปิดประตูบ้านปุ๊บเพื่อนไปปั๊บ อันนี้ตัวเดียวกัน อ่ะไปไปไป ให้เงิน5 quadrillion โอ้ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่า thank you ไหน Nuclear ไหน Nuclear พี่ Nuclear พี่อยู่ไหน คราวนี้เป็น Rift เป็น Blood Moon Galaxy 4 mutate เหมือนเดิม โอ้ท้องฟ้าสวยมาก แล้วไหนคือ Nuclear อ่ะมา คูณ8มา ให้มันรู้เรื่องไป Nuclear ไม่มีในนี้อ่ะ หรือว่าเป็น mutate ไม่ใช่ มันเป็นตัวปกตินี่แหละ Nuclear แต่ไม่มีใน index โอ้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 400%นี่ไง โอ้ เท่าไหร่เนี่ย อุ้ย ใช้เงินเยอะมาก เท่าไหร่นะเป็นออโรราด้วยฮะ ใช้เงิน 917 SX ครับ โอ้โห เจ้ามูล Nuclear โอ้ ใช้เงินไปที่เรามีอยู่ครึ่งหนึ่งเลยอะอันนี้ 15 quadrillion อันนี้ยังน้อย เราต้องการสัก 40-50 quadrillion ตัวให้เงิน โอ้ ทำไมอีกตัวหนึ่งจะซื้อได้ไหมเนี่ย ซื้อเงินเท่าไหร่ตอนนี้266 SX เอง อุ้ยตังค์ไม่พอแน่ๆฮะ ถ้าตัวเมื่อกี้มาอีกรอบหนึ่ง เงินไม่พอแน่ๆเป็นออโรราด้วยนะ 400% จากตัวที่ดีที่สุดเป็น Nuclear เจ้าเต่า ให้เงินเป็น trillion เก็บ index ไปตัวเล็กตัวเล็ก อีเวนต์ ฮะ อ๋อเป็นตัวข้างล่างตัวนี้เจ้าเต่าข้างล่างครบแล้วตรงนี้ขาดอีกตัวหนึ่งตรงนี้ขาดอีก5ตัวก็เป็น6ตัวนะฮะในอีเวนต์ ส่วน Nuclear เมื่อกี้คือไม่มีใน index อ่ะ มันคือตัวเดิมที่เป็น Nuclear เหรอ อันนี้3 quadrillion อะไรอีกอะเต่า เต่าลอยโอ้ย จะทำให้มัน <laughs> เขาต้องการอะไรเขาต้องการอะไรจะพูดเล่น อ๋อเต่ามาเต่ามา เจ้าเต่าแอดมิน ให้เงินแค่ล้านหนึ่งอ่ะ อันนี้ปลาหมุน spinning fish โอ้เงินไม่เยอะเลยครับเงินน้อยมาก เงินคืออ๋อ อีกนานเลยอ่ะกว่าจะได้เหมือนเดิม ต้องการตัวฟาร์มเงินจริงๆตอนนี้ Secret ติด Rift Infernal แต่เป็น moon ธรรมดา ไม่ได้เป็น Nuclear อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่โอ้อันนี้ Nuclear โอ้ย700 SX ให้เงิน10เท่าไหร่นะ ให้เงิน19เองเหรอ โอ้ยไม่คุ้มอ่ะ เป็น Nuclear ฮะโอ้ย โอ้ยจะ warp ทำไมเนี่ยเมื่อกี้700กว่า SX แต่ว่าให้เงินแค่7 quadrillion ไอ้19 quadrillion อันนี้ Nuclear เหมือนกันฮะ900กว่า SX ให้เงิน7 quadrillion อันนี้มีแล้วเอเดอร์เลน คือแสดงว่า Nuclear นี่คือเป็นปลาที่มีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นปลาพิเศษ ก็อยู่ที่ว่าจะหยิบตัวไหนมา23 quadrillion เอง น้อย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  ควรจะเป็น quintillion ได้แล้วอ่ะ โอ้แต่ว่าราคาแพงมาก นี่11 quadrillion 3 SX เป็นเดทอ๋อเป็นวอยด้วยอ่ะ โอ้โห 400% โอ้ยตังค์ไม่พอมันจะไปซื้อได้ยังไงอ่ะ โอ้ยเงินคือ ตัวปัญหาแล้วฮะตอนนี้ เงินไม่พอโอ้ย Aurora Whale trillion million โอเค ว่าแล้วถ้าเกิดมาอีกตัวหนึ่งคือหยิบไม่ได้แน่ๆเงินไม่พอ อันนี้คือมีแล้ว 170% นะฮะ มาอีกแน่นอนฮะ คงมีมาอีกแต่คงไม่ได้หยิบ หรือว่าไปหยิบบ้านเพื่อนดี บ้านเพื่อนน่าจะมี 2.8 quadrillion Abyss ตัวนี้ 2.6 quadrillion การเสกปลานี่มันงานหนักมากเลยรู้ไหมถ้าเหนื่อยพี่ก็พักได้นะโอ้ คาทูลู เก็บดีไหม เก็บดีไหม <laughs> เอามาก็ได้มา อันนี้มีแล้วอันนี้ เป็นอีเวนต์นะฮะโททนัว4 quadrillion golden คือจริงๆต้องรอตรงปลายทางเพราะว่า ปลามันจะโดนอันเนี้ยระหว่างทางติดอันนู้นติดอันนี้มา แต่คือมันกระโดดไง warp ไป warp มา อันนี้ 2.6 quadrillion นี่คือ Nuclear ฮะแต่ว่า18 quadrillion 2.6 อันนี้9ไม่คุ้มโหแล้วเงินคือใครมันจะซื้อได้เนี่ยเป็น Nuclear แล้วราคาแบบกระโดดเลยฮะแสดงว่าเป็นได้ทุกตัวที่เป็น Nuclear ออร่าพายเรือมาเพียบ <laughs> อีเวนต์พายเรือ อันนี้ trillion โอ้โหคาทูลู ตัวนี้เป็นโกฮะโอ้ข้างหลังโอ้โหมาแบบโอ้โหฉ่ำเลย <laughs> มูนโอ้ย400 900 SX อะคิดดูมันจะไปหยิบได้ยังไงเนี่ย อันนี้แมกมาอันนี้มา เอาบ้านเต็ม บ้านเต็ม บ้านเต็มก็ต้องลบครับ ลบตัวไหนล่ะตัวนี้ โอ้ยเต่า โอ้โหเกือบโอ้ โอ้ลบตัวไหนดีเนี่ย มันโอ้โหนี่ขนาดฝากบ้านเพื่อนแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ขยับครับ5ตัวนี้โอ้โห Nuclear มาอีกแล้ว Nuclear ไหน Nuclear นี่ Nuclear ตัวนี้ดูฮะมันซื้อไม่ได้นะหรือว่าคนอื่นคือเงินไปเยอะแล้วหรือเปล่าผมว่าไม่อะเงินคนอื่นก็น่าจะพอๆกันแหละโอ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห 400% โอ้ โอ้ โธ่ โอ้โหอะไรอีกเนี่ย ขยันสร้างสถานการณ์จริงๆ กกันตวนตัวนี้85 SX แต่ว่าให้เงินน้อย โอ้ย ระวังก้อนหินตกใส่นะ <laughs> คือพี่ไม่รู้หรอว่ามันน่ารำคาญมากกว่า มันเอฟเฟกต์แทนที่จะดูแบบเอ้ยอลังการอะไรอย่างนี้ ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ประทับใจประทับใจเหลือหลาย <laughs> พี่คิดว่าคนเล่นจะมีความสุขไหม <laughs> ที่ได้โดนแบบนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ย โอ้โห เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่13 quadrillion เป็นเดทเป็นเดทแต่ว่าดูก่อน125 SX นะใช้เงินเยอะ แต่ดูก่อนว่าติดอะไรบ้าง พี่ติดลิฟต์หน่อยไหมพี่ลิฟต์ พี่เดินมาที่ลิฟต์ข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวผมกดตรงนี้ เดี๋ยวผมอ๋อหายอีก ตัวนี้นี่ ไม่ใช่ตัวนี้ปะโถ <laughs> ที่กดอยู่ไหนที่กดอยู่นี้รถบ้านเต็ม ขอบคุณ <laughs> เกมดีปี 2025 อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ <laughs> Map Steal Brainrot เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดใช้ผ้าคลุมล่องหนนะฮะ พวกเอฟเฟกต์ต่างๆมันจะไม่โดนเรา เวลาปูหนีบอะไรอย่างเงี้ย map นี้อาจจะใช้ได้นะ น่าจะใช้ได้ไม่ได้ลองเมื่อกี้เสียดาย แต่มันก็ดูลำบากอ่ะ มันเดินยาก เต่าอีกแล้ว เดี๋ยวมาลองดูผ้าคลุมล่องหน เต่าหมุนมาเลย หมุนมาเลย อยู่ไหน พวกนายหมุนมาเลย มาเอาโดน โดนครับยังไงก็โดนครับ Nuclear มาอีกแล้ว Nuclear ตัวไหน ตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้เฮ้ย QI ไม่ใช่ไม่ใช่ Nuclear ตัวนี้ครับ ให้เงิน 19 โอ้777 SX Nuclear คือยังไงก็แพงอ่ะ ให้เงินก็ไม่ได้เยอะนะ โอเค โอ้ <laughs> เนี่ยไม่หายนะฮะ ใส่ผ้าคลุมคือยังไงก็โดน โอ้มาอีกแล้ว โอ้ <laughs> เห็นแล้วมันก็บาดใจเหลือเกิน จะหยิบยังไงล่ะเนี่ย โอ้ One of your favorite coming up ตัวโปรดของพวกคุณกำลังจะมา น่าจะเป็น Chaos Cthulhu ติดน้ำแข็งไป 16 ถ้าเกิดติดอันนี้ด้วยก็เป็นเท่าไหร่ ติดลาวาด้วยเป็น 27 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแค่นี้หมดแล้ว Wizard Golden Infernal โอ้ ได้ โอ้ โอ้ โอ้โหพี่ <laughs> ผมรักเกมพี่มาก คือพี่แบบประทับใจมากเลย ประสบการณ์ตรงของผู้เล่น โอ้โหขอบคุณครับ นี่ดราโคไพล่า ต้องไปรอตรงนู้น ดูว่าติดอะไรบ้าง แต่ว่าตัวเนี้ย โอ้โห <laughs> Spawn cosmic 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 spawn เพื่อ 15 QA เอง <sighs> ผม <laughs> พูดตรงๆนะ <laughs> เริ่มรำคาญไอ้ที่ตกลงมามากเลย เขาบอกว่าเขา spoil พวกเรานะฮะ คือแบบให้ปลาเยอะมากอะไรอย่างนี้ พี่ลองมาเล่นดูก่อนพี่ อุ้ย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 125 SX โอ้ว้าวว้าวว้าว ไปติด mutate หน่อยเร็วมีติด mutate ติด mutate นิดนึง ตรงนี้ก็ได้ โอ้ไปแล้วลิฟต์ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น่าจะโดน ไม่ใช่อันนี้ <laughs> <laughs> โอ้โหเกมดีปี 2025 ครับการจะหยิบปลาตัวหนึ่งนั้นลำบากเหลือเกิน โอ้ย โอ้ยนี่คือปลาที่หายาก ใช่ไหม โวคาลิส ให้ 3.9 quadrillion เองอะราคาต้อง 125 SX เป็นเพราะว่าไม่ติด mutate เลยไงแล้วตัวอะไรผ่านไปบ้างก็ไม่รู้ กระโดดไปกระโดด <laughs> เอ้ายังไม่ใช่เหรอตัวนี้คือตัวนี้ครับ โอ้ยังไม่ใช่ตัวหายากสุด โอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ โห มาเพียบเลยแล้วจะซื้อยังไง โอเคครับผมว่า <laughs> ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวรู้สึกรำคาญมากเลยที่ตกลงมาเนี่ย คือแทนที่จะได้ดูปลาดีๆโอ้โห โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ